ดีค่ะพี่น้องป้องปายสุขูสุคนค่ะ
เก็บผลไม้ไปทำแยมกันค่ะ
มื้อนี้ยายกรพาพี่น้องมาเก็บหมากลูกพลับไปทำแยมนะคะหล่นเต็มพื้นดินล้างเสร็จแล้วนะคะ
นี่ค่ะ
ก็เอามาบดนะคะ เอามาบดเอาแต่น้ำนะคะ เอาเมล็ดออกแยกกากออกนะคะทำไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆจนกว่ามันจะพอเพียงตามที่เราต้องการจ้ะ ยากหน่อยนะคะ หลังจากเรากรองเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็เอามากรองนะ เอาไปกรองค่ะ เทกรองเอาแต่น้ำนะคะ
ได้เนื้อประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วมา
ด้วยตะแกรงกรองนะคะ
ค่ะเทลงกรองค่ะ อันนี้
พอเราได้เนื้อเสร็จแล้วเพื่อนๆก็เอาไปหมักกับน้ำตาลนะจ๊ะ หมักกับน้ำตาลไว้30นาทีเป็นน้ำตาลที่เขาใช้ทำแยมโดยเฉพาะเลยนะคะเพื่อนๆ เขาจะมีแป้งมีอะไรผสมมาในตัวเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เอาน้ำตาลตัวนั้นนะคะมาหมัก แล้วก็อย่าลืมน้ำมะนาว1ช้อนด้วยนะคะ เดี๋ยวยายกรขอทำให้เสร็จก่อนนะ
นะคะ นี่
เราเจอกันตอนกวนอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะเพื่อนๆ
ค่ะ
นี่ค่ะ ได้น้ำข้นๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ
อย่างสวยเลย หลังจากนั้นไปหมักใส่น้ำตาลแล้วก็ทำแยมต่อไปค่ะ
พอได้นะคะ 30 นาทีตามต้องการเราก็เอามากวนค่ะ
หลังจากเราได้เนื้อผลไม้มาแล้วเราก็มาใส่น้ำตาลนะคะเพื่อนๆใส่น้ำตาลหมักทิ้งไว้30นาทีค่ะหลังจากนั้นเราก็มากวนนะคะ
มีกลิ่นหอมมากเลยนะคะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ ใช้เวลาหน่อย
กวนแยมต้องใช้เวลาสักหน่อยนะเพราะว่า
ยายกรทำทั้งไฟออก
ผลไม้ลูกพลับนี่น้ำมันเยอะ
ไฟกลางนะไม่ใช่ไฟอ่อนใช้ไฟกลางค่ะ
นะคะ
บางทีมันช้ายายกรก็เปิดไฟแรงนะคะคือไฟ 8นะคะไฟ7กับไฟ8 คือไฟกลางของยายกรนะ
น้ำจากผลไม้เยอะกวนไปจนงวดตัวนะคะจนเหนียวหนืดนะคะ ก็ใส่ น้ำมะนาวลงไปอีก1ช้อน ไปดูตอน
กวนไปจนกระทั่งมันเหนียวอะเนาะแล้วก็ปิด
เสร็จกันนะจ๊ะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าแยมลูกพลับของเรานะคะ
พอมันได้ที่แล้วเราก็มาเทใส่ขวดนะคะ
มีประโยชน์นะคะเพื่อนๆเก็บมาทำไว้กินนานๆนะคะ
เขาก็จะเหนือตัวของเขาเองนะคะมะนาวเลยเราก็ใส่สุดท้ายนะเนาะเพื่อนๆเนาะ
เพิ่งเสร็จร้อนๆอยู่เลยจ้า จากลาท่านผู้ชมไปแล้วสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ
นี่แหละค่ะ ทำพอได้กินในครอบครัวดีกว่าจะให้เขาเน่าทิ้งนะเพื่อนๆ
ใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามและอย่าลืมไปเก็บลูกพลับมาทำแยมกันนะคะ
ก็จะได้ประมาณนี้แหละค่ะ
มีประโยชน์
ยายกรได้
ต่อ
น้ำพลับแค่2 กิโลเองนะคะเพื่อนๆ
ร่างกายค่ะวิตามินซีมากมายจ้า
ไปแล้วจ้า